เรื่องราวของความคิดความรักที่บิดเบี้ยวฆาตกรที่รักเหยื่อมากจนเกินไป จนเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่ไม่น่าประทับใจ รักแบบใด อีกหนึ่งผลงานที่น่าแหวะของคริสคาร์เตอร์ The Night Stalker นักตั้งเวลาตาย Robert Hunter The Series เล่มที่ 3 ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรื่องราวของฆาตกรไม่สิ เรื่องราวของคนที่ดูเหมือนจะหลงใหลแล้วก็ชอบคลั่งไคล้ใครหรือบางสิ่งบางอย่างมากๆ จนมันเหมือนกับมากเกินพอดี จนเกิดเป็นเหตุการณ์เกิดเป็นความคิดที่มีความรู้สึกไม่ปกติ เรียกว่าเป็นความรักที่บิดเบี้ยวนี่แหละ ต้องการเป็นเจ้าของด้วย แล้วก็รักแบบครอบครอง รักแบบแกต้องเป็นของฉันอะไรประมาณเนี้ย จนเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าน่าขนลุก น่าสยดสยอง แล้วก็อีเล็กน้อยสำหรับเล่มนี้นะคะ ความจริงความรักมันก็มีหลายรูปแบบเนาะ แต่ความลับในรูปแบบประมาณนี้ที่เราอาจจะเห็นในข่าวในชีวิตจริงหรือในหนังสือในนิยายหลายๆเรื่องในหนังอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เห็นกันบ่อยๆแล้วว่าความรักที่ไม่ปกติอะใช้คำว่าบิดเบี้ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอะไรอย่างเงี้ย มันสร้างความบันเทิง สร้างความแบบวิปลาสสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินมากมาย อย่างเช่นเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวลืมหยิบให้ดู The Night Stalker นะคะ นักตั้งเวลาตาย ศพของเล่มนี้เหยื่อของเล่มนี้ก็จะแปลกจากเล่มอื่นๆมากๆ เพราะว่าเหยื่อนะคะ ถูกจัดท่าได้แบบปกติสวยงาม คือเหยื่อสะอาดสะอ้านเลย ร่างกายไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ไม่มีการช้ำ ไม่มีการถูกทำร้ายอะไรใดๆทั้งสิ้น ขาวสะอาด ไม่มีการอดอาหารด้วยนะ ร่างกายไม่ได้ซูบผอมหนังติดกระดูก แล้วก็แบบคือสะอาดคือดีเหมือนคนนอนหลับไปเฉยๆ เพียงแต่ว่าปากนะคะถูกเย็บปิดสนิท แล้วก็ถูกเย็บปิดสนิทตรงที่ อวัยวะเพศด้วย ทุกๆศพนั้นก็ตายแบบตายเองอะตามชื่อเลยว่านักตั้งเวลาตายคือนอนเฉยๆแล้วสามารถตายได้โดยที่ร่างกายด้านนอกไม่เป็นอะไรเลย มันก็เลยค่อนข้างเป็นพล็อตเรื่องเป็น story ของฆาตกรที่แปลกที่สุดที่ฉันเคยอ่านมา แล้วก็รู้สึกว่าชอบดีไซน์การฆ่าของเล่มนี้ที่สุดเลยเดี๋ยวจะอ่านปกหลังให้ฟังนะคะ บอกว่าเกิดเหตุระเบิดรุนแรงที่ห้องชันสูตรกลางเมืองลอสแองเจลิส ศพบนเตียงอยู่ในสภาพแหลกเละ ชิ้นส่วนอวัยวะกระจายกาดเกลื่อน กลิ่นเนื้อไหม้คละคลุ้งไปทั่ว นักสืบโรเบิร์ตฮันเตอร์เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ภาพวิดีโอบันทึกไว้เพียงเห็นใบหน้าของหญิงสาวที่อยู่เย็บที่ปากแล้วก็เย็บที่อวัยวะเพศนะคะ เมื่อแพทย์เริ่มชันสูตรก็พบว่ามีวัตถุประหลาดอยู่ในร่างกายของเหยื่อนั้นๆ และไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นระเบิดก็ตูม ทุกอย่างกลายเป็นโกโก้ครันช์ไปเลย คือพังหมด ศพก็เละ บรรยากาศก็เละ และนอกจากจะได้รับความสะเทือนใจกับเหยื่อที่ถูกสังหารแบบแปลกๆ เศร้าตั้งแต่แรกตรงที่แบบ ฉากระเบิดอะเนาะอันนี้เล่าได้เลยไหมเนี่ยฉากระเบิดมันไม่ได้ระเบิดแค่ศพแค่เหยื่อให้มันกระจุยกระจายไปจนไร้หลักฐานไร้การที่จะสืบเนื่องแล้วก็โยงต่อว่าผู้หญิงคนนี้ศพนี้เป็นใครคนที่อยู่ในละแวกนั้นก็ตุยเย่ไปด้วยนะจ๊ะเศร้าเลยเศร้าเลยอินเลยแต่ต้นเรื่องตัวในฝั่งดีตายไปเงี้ยเราก็จะเศร้าเราก็จะอินอะไรเงี้ยและเนื่องจากว่าโรเบิร์ตกับ Garcia รับผิดชอบในคดีฆาตกรรมที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชนด้วยแล้วคดีนี้ศพแรกที่เจอก็ค่อนข้างแปลกประหลาดตรงที่อย่างที่บอกว่าภายนอกไม่ได้มีรอยขีดข่วนมีรอยทำร้ายอะไรศพค่อนข้างที่จะปกติเหมือนผู้หญิงนอนโป๊เฉยๆการที่จะมาดูว่าร่างเนี้ยเป็นใครเพราะว่าหน้าก็ผิดรูปผิดร่างไปแล้วการที่จะนำหน้าของเหยื่อนะคะไปเทียบกับฐานข้อมูลของคนที่สูญหายหรือคนที่ถูกแจ้งความว่าแบบหายตัวไปอย่างเงี้ยมันก็ไปเทียบกันได้ยากเพราะว่าศพก็ถึงจะแบบร่างกายไม่ได้แบบมีบาดแผลอะไรแต่ว่าหน้าก็บวมถึงเพราะถูกเย็บปากเข้าใจปะในช่วงแรกๆของการเปิดคดีการเปิดการสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้ก็ค่อนข้างยากคือคนอ่านรู้สึกว่ายากจังเลยอะข้างนอกไม่มีอะไรที่แบบจะอนุมานได้เลยว่าถูกแบบลักพาตัวถูกมาจับเรียกค่าไถ่หรืออะไรแค่แบบเป็นผู้หญิงนอนตุยเฉยๆบน เตียงอะไรสักอย่างหนึ่งในเล่มอะทีนี้จุดต่อไปที่สำคัญของการสืบสวนสอบสวนการรวบรวมหลักฐานแล้วก็พยานอะไรต่างๆรวมถึงหลักฐานแวดล้อมในแต่ละเหยื่อนะก็ทำให้โรเบิร์ตกับ Garcia มองและก็รู้ได้ว่าจุดร่วมอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะมาขมวดปมแล้วก็ตามหาอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกันได้ก็คือว่าทุกๆเหยื่อนะคะเป็นศิลปินหมดเลยเป็นผู้หญิงที่หน้าตาคล้ายๆกันน่ะคล้ายๆแบบผู้หญิงที่โครงหน้าประมาณนี้มีส่วนสูงประมาณนี้คือแบบจะ pattern ประมาณนี้แล้วแต่ละคนก็เป็นศิลปินที่เป็นศิลปินแบบเป็นจิตรกรเป็นนักดนตรีคืออยู่ในแวดวงของศิลปินทั้งหมดเลยและอย่างหนึ่งก็คือว่าตามชื่อเนาะมันเป็น stalker ทุกๆเหยื่อที่ร่างกายปกติคือแบบว่าได้รับการดูแลอย่างดีด้วยซ้ำเพราะว่าที่หมอชันสูตรเขาแจ้งมาว่าแบบไม่มีการขาดสารอาหารไม่มีการขาดน้ำคือร่างกายค่อนข้างสมบูรณ์แต่ที่ตายไปเพราะว่ามีกลไกบางอย่างที่แบบว่าทำให้แบบคือแบบอวัยวะภายในมันพังอ่ะ เข้าใจใช่ไหมคือมันพังจากข้างในทำให้แบบตุยไปตั้งแต่เหยื่อรายที่1รายที่2รายที่3นั่นคือแบบเละจากข้างในภายนอกคือปกติสวยงามเลยอ่ะก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ให้ เชื่อได้ว่าคือเหยื่อทุกเหยื่อถูก stalker ถูกตามจากคนที่หลงไหลคลั่งไคล้ผู้หญิงลักษณะคล้ายๆแบบนี้ส่วนสูงสีผิวหน้าตาและมีความเป็น artist ในตัวประมาณนี้แล้วก็เข้าหาเหยื่อแล้วก็ทำให้เหยื่อตายใจทำให้เหยื่อตามไปโดยปกติโดยตามไปโดยเต็มใจตามไปโดยที่ไม่มีการขัดขืนใดๆด้วยแล้วก็จะมาพูดถึงคำว่านักตั้งเวลาตายตั้งเวลาตายยังไง spoil นิดนึงให้คนที่ยังไม่ได้อ่านอยากจะไปหยิบมาอ่านเนาะคำว่าตั้งเวลาตายคือว่าศพหรือคนที่เป็นเหยื่อนะคะเขาตายไปอ่ะเหมือนกับว่านับถอยหลัง10 9 8 7 5 4 3 2แล้วคือตายเลยจากที่ ฆาตกรอ่ะไม่ต้องทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ได้หมายถึงว่าแบบไม่ทำอะไรขนาดนั้นนะแค่แบบว่าไม่ได้แตะต้องเหยื่อให้มีรอยฟกช้ำหรือมีการต่อสู้มีการทุบตีหรือมีการรัดผูกตัวผูกแขนตึงให้แบบมีรอยแบบทำร้ายร่างกายเลยอะจากที่เขาเย็บปิดปากแล้วก็เย็บปิดอวัยวะเพศนี่แหละใส่อะไรบางอย่างเข้าไปในร่างกายแล้วทำให้อีสิ่งนั้นมันทำงานเองโดยอัตโนมัติโดยที่ตัวฆาตกรเองไม่ได้เป็นคนกดปุ่มและให้มันทำงานคือเหยื่อ เขาแบบขยับตัวกลไกมันก็ทำงานเองเข้าใจปะคือเหยื่อจะตายก็ต่อเมื่อขยับตัวและไอ้กลไกนั้นก็จะแบบ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1แล้วก็บูมเป็นโกโก้คันไปเลยซึ่งอันนี้คือฆาตกรคือแบบ ฉลาดจริงๆฉลาดแบบ แปลกๆฉลาดแบบเอาความรู้ที่มีไปทำอย่างอื่นได้ดีกว่านี้ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยนะ spoil ปะเนี่ยคือเขาเป็นคนดีเลยแหละแต่ก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ถ้าทำแบบเนี้ยสรุปในความบิดเบี้ยวของจิตใจฆาตกรที่เป็น stalker คนนี้นะคะก็เกิดจาก background ของ ตัวเขาในอดีตเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่สามารถใช้คำว่าครอบครัวคือ safe zone ขนาดนั้นนะเพราะฆาตกรอ่ะไม่ได้โดน กระทำทำร้ายร่างกายหรือจิตใจจากครอบครัว หรอกก็จิตใจนะ คือแค่แบบว่าฆาตกรน่ะได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่สะเทือนใจและทำให้ระบบความคิดของเขาอะพลิกกลับตลับจากร้ายกลายเป็นดีเหมือนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวความคิดของเขาว่ามันบิดเบี้ยวความรักของเขาว่ามันวิปลาสพิสดารสิ่งที่เขาทำอยู่เขาคิดว่ามันเป็นความรักความที่แบบว่า หลงไหลเหยื่อหลงไหลคนคนนี้หลงไหลคนประเภทนี้เป็นความรักอันบริสุทธิ์ที่เขาจะมอบให้กับคนคนนั้นซึ่งมันเป็นการทำร้ายมันเป็นการฆ่าชีวิตคนที่เขาไม่รู้จักเลยคำถามที่ชวนคิดสำหรับคนประเภทนี้นะคะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสังคมของเราจริงๆก็มีคนประเภทที่แบบ มีความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นถ้าจะใช้คำว่าบิดเบี้ยวก็อาจจะแบบแรงเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แบบว่าอ่านหนังสือสืบสวนสอบสวนมาก็หลายเล่มอยู่คนประเภทนี้คนกลุ่มนี้เขาแบบเหมือนกับ มีสารเคมีในสมองที่แบบไม่ปกติอะ feel นั้นเลยอะแบบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอย่างที่แบบอธิบายไปสอนไปยกตัวอย่างอะไรไปกอไก่ถึงฮอนฮุกยังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะเห็นเหมือนเราได้เพราะว่าประสาทการรับรู้ของเราการประมวลผลในสมองของเขาว่ามันแบบมันไม่ถูกต้องอยู่มันไม่ถูกต้องคือมันผิดไปเลยอะเหมือนกับเราเขียนเลข6เขาก็เห็นเป็นเลข9เถียงยังไงก็ไม่มีวันชนะเพราะว่ามันผิดมาตั้งแต่แรกมันผิดมาตั้งแต่กระบวนการประมวลผลในตัวเขาในสมองเขาอยู่แล้วพอเติบโตขึ้นพอใช้ชีวิตไปโอเคอย่างอื่นปกติแต่ว่ามันมีแค่สิ่งเดียวติ่งเดียวส่วนไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นในความคิดของเขาที่มันผิดไปแล้วมันก่อเกิดเป็นแบบเรื่องใหญ่โตในอนาคตอย่างเงี้ยในชีวิตจริงฉันว่ามันก็มีแหละอย่างที่เราเคยได้ยินว่าคนที่เป็นไซโคพาธอะจริงๆก็แบบ ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่เป็นฆาตกรทำร้ายหรือฆ่าคนอื่นซะทีเดียว คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตที่แบบว่าเป็นเจ้าคนนายคนก็เป็นไซโคพาธเหมือนกัน ซึ่งเป็นไซโคพาธที่แบบว่าสามารถที่จะเหยียบย่ำคนอื่นขึ้นไปถึงยอดพีระมิดได้ ก็คือไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น หรือแบบเข้าใจใช่ไหมว่าไซโคพาธบางทีก็ไม่ได้แบบ ก็คือคนปกติอย่างเรานี่แหละ แต่แค่แบบไม่มีความเห็นใจเพื่อน ไม่มีความเห็นใจความลำบากของคนอื่น สามารถที่จะแบบว่าทำร้ายคนอื่นเพื่อให้ตัวเองอะประสบความสำเร็จหรือได้ที่หนึ่งได้ อันนี้ก็ถืออยู่ใน category เดียวกันเหมือนกัน ทุกคนเข้าใจใช่ปะแล้วแบบนี้คือแบบมันจะสามารถแก้ไขได้ยังไงหรืออยู่กับคนประเภทนี้ได้ยังไง เพราะเราก็ไม่มีทางรู้เลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบน่าชวนคิดนะสำหรับฉันสนใจอะไรประมาณนี้ แล้วก็เคยอ่านหนังสือเล่มนึงเรื่องตัดเค้กเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าคลิปแยกให้อีกทีละกันที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับเด็กนะคะ ที่บอกว่ามีปัญหาทางสมอง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นออทิสติกหรือเป็นโรคจิตหรือเป็นบ้าอะไรประมาณนั้น แค่แบบว่าสารเคมีบางอย่างในสมองเขาผิดปกติ มันต้องแก้ตรงนั้น มันต้องแก้ตั้งแต่ต้นเหตุ ไม่งั้นเนี่ยเราจะให้เขาเห็นเลข6เป็นเลข9มันไม่มีทางไปได้เพราะว่าเขาก็ไม่มีทางเห็นถูกอ่ะเราจะไปตีเขาบอกว่าอันนี้ไม่ถูก อันนี้ผิดที่ถูกเป็นแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้เขาก้าวร้าวยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าฉุนเฉียวว่าเอ้ยฉันผิดอะไรก็ฉันชอบที่จะปล้นคนอื่นนี้ก็คือการหยิบของคนอื่นมามันเป็นสิ่งที่ง่ายไม่ต้องพยายาม แล้วถ้าเราไปอธิบายว่าเฮ้ยกว่าคนที่เขาจะเก็บเงินซื้อของมาเนี่ยมันต้องใช้ความลำบากที่อดทนขนาดไหน ซึ่งคนคนนั้นที่ขโมยของเขาไม่ได้มีความรู้สึกผิดชอบหรือรู้สึกเห็นใจหรือรู้สึกถึงความเหนื่อยความพยายามแล้วก็แบบเฮ้ยความเป็นมนุษย์เหมือนกันเข้าใจปะคือสอนยังไงก็ไม่มีวันเข้าใจหนังสือเล่มนั้นก็อธิบายได้ดีเหมือนกันถึงแบบว่า สารเคมีในสมองที่มันแบบ มันผิดเพี้ยนไปตั้งแต่แรกตั้งแต่วัยเยาว์คือมันแบบมันเกิดตั้งแต่เด็กแล้วผู้ปกครองหรือว่าสังคมก็ไม่ได้ให้ความที่จะแบบว่ามองว่าสิ่งนี้มันเป็นปัญหากลายเป็นว่าคิดว่าแบบโตขึ้นมันก็จะดีขึ้นสั่งสอนไปเข้าโรงเรียนไป สังคมดีๆหรือว่าการเรียนรู้ที่บอกว่าไหนถูกไหนผิดจะหล่อหลอมเขาซึ่งพอ มันไปถึงจุดที่แบบ จุดสูงสุดไปเลยอะแบบคือมันแก้ไม่ได้เข้าใจปะคือมันไม่ได้แก้ที่การเรียนแต่มันแก้ได้ตรงแบบสารเคมีในสมองเขาบิดเบี้ยวไปแล้วอะโอ๊ยพูดยังไงเนี่ยแต่มันแบบนั้นจริงๆทุกคนโอ้ตายพูดมาซะยาวเลยโยงไปกับหนังสือเล่มอื่นด้วย เอาเป็นว่า The Night Stalker นักตั้งเวลาตายนะคะเป็นเกี่ยวกับตัวฆาตกรที่หลงไหลรักเหยื่อมากเกินไปเป็นความรักที่พิสดารความรักที่ค่อนข้างบิดเบี้ยวนิดนึงตามความคิดตามความเชื่อของเขาว่านี่คือสิ่งที่คนรักเขาทำกันเข้าใจไหมจ๊ะท่านผู้ชมเล่มนี้ สำหรับฉันเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นดีไซน์การตายที่แปลกแล้วก็ประทับใจฉันเนาะตอนจบก็ปิดคดีได้แหละ แล้วก็ Hunter ก็สามารถจับตัวฆาตกรได้ ซึ่งก็เป็นคนที่อยู่ในแวดล้อมอยู่ใน ABCD อยู่ในนั้นแหละ อาจจะเดากันได้เนาะสำหรับคนที่อ่านแล้วแต่สำหรับฉันนะฉันเดาไม่ได้เลย คลิปถัดไปจะเป็นเล่ม 4 ประติมากรรมเลือดอันนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ ฝากติดตามกด subscribe ช่องCHONLADAมาแชร์ด้วยติชมประการใดพูดเร็วหรือพูดไม่รู้เรื่องไงบอกกันได้นะ อันนี้เป็นครั้งแรกเป็นมือใหม่ในการรีวิวหนังสือสืบสวนสอบสวนเลยยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ